สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับว่า หกไร่นะครับ แต่ว่าให้น้ำไม่ไม่ ให้น้ำให้เวลาน้ำเนี่ยนะครับ ใช้เวลาให้น้ำเนี่ยนานไปหน่อยนะครับ พอดีไปทำหลายอย่างนะ มันก็เลยแห้งไม่เท่ากันนะครึ่งนี้มันดีหยอดครึ่งนู้นมันไม่ดีหยอดนะครับ ก็ทำยังไงครับ ก็จริงๆมันรอได้นะ เนี่ยสวยนะครับ ดินแบบนี้แล้วก็ตรงนู้นมันเละจัดนะครับ ก็คือเละยังไง เวลารถไถลงนะครับ เวลารถไถลง เวลาเราไถเนี่ยไส้เนี่ยข้างล้อข้างขวาเนี่ยจะอยู่ในร่องใช่ไหม ล้อข้างซ้ายจะไม่ยุบนะครับ แต่อันนี้ล้อข้างซ้ายยุบเท่าล้อร่องข้างขวานะครับ ก็คือดินมัน ดินมันอ่อนนะครับ แล้วก็บังคับไถซะเลยนะครับ เนี่ยเมื่อวานมาไถเนี่ยไหมเริ่มแห้งแล้ว แต่ต้องดูกรณีดินด้วยนะครับ ว่าถ้าถ่ายเป็นก้อนอย่างเงี้ยถ้าเป็นดินเหนียวมันไม่ได้นะ ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยเป็นดินเหนียวนะ ปั่นไม่แตกนะครับ อันนี้เป็นร่วนทรายนะครับ ยังไงก็แตก นะ เนี่ยมาให้คนงานไถนะเวลาไถนะครับ ก็จับไส้งานไส้เดียวนะครับ เหลือเศษแล้วเราถอยหลังเอานะ นะฟังไว้นะครับ ถ้าเป็นเจ้าของเจ้าของอ่ะ ถ้าจ้างมาพูดมันก็พูดยากนะครับ มันไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เวลาเรา เราทำเนี่ย เขาทำให้เรามันก็อย่างว่าแล้วครับ รับจ้างนะ เพราะว่าเขาก็รีบไปงานอื่นอะไรเงี้ยนะถ้ามันเป็นพี่น้องกันหรืออะไรยังไงเนี่ยมันก็บอกกันได้นะ อย่างมันที่ผมจับไส้ตรงนู้นใช่ไหม แล้วก็ มาจับตรงนี้อีกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นจะจับตรงนี้อีก จับก็คือไถขึ้นไป แล้วก็ไถออกมาเนี่ย นะครับ ไถไปไถกลับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของผมเองเนี่ย ผมก็บอกให้คนงานเนี่ยถอยหลังนะครับ เดินหน้าไถตรงนู้นแล้วก็ถอยหลังมานะ นะครับ มันจะไม่มีไส้งานนะครับ ประมาณนั้นเนี่ย นะ ประมาณนั้น นี่นะครับ เละนะ คือดินเละๆเนี่ยไถยังไงก็เป็นร่องนะครับ มันจะไม่มีเสมอกันเนี่ย มันไม่มีทางนะครับ เพราะว่าล้อซ้ายเนี่ย มันจมนะครับ ดินมันก็เลยสาดไม่ได้นะครับนะ ประมาณนั้น นี่ก็เป็นคนขับนะครับ ทำงานนี่แหละนะครับ ของเขาก็มีแปดไร่ ของคนขับเนี่ย เขาไม่ได้ยินนะครับ ก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละครับ เยี่ยม <laughs> เวลาเราถ้าเรามีรถไถเนี่ยเราจ้างคนขับนะครับ เรา ต้องบอกเขาต้องต้องดูด้วยนะครับ ว่าเขาบอกได้ไหมเขาใจร้อนไหมนะครับ ค่อยๆไปนะ ผมก็มีบริการพัดลมให้เห็นไหม มีเปิดพัดลมให้นะครับ ไม่ว่าร้อนหรือจะ ตอนไหนนะครับ เปิดได้ตลอดนะ พัดลมก็เป็นพัดลมเนี่ยเห็นไหมสังเกตบนหัวเขานะครับ เป็นพัดลม อะไรนะตอนนั้นซื้อมานะครับ ประมาณแปดร้อยนะครับ พัดลมรถเก๋งนะครับพัดลมหม้อน้ำรถเก๋งเนี่ยก็จะประมาณนั้น อันนี้ก็จะเก็บงานแล้วนะครับ คือเวลาถ้าเรามีถนนเนี่ยเราแค่เก็บงานแค่ไส้เดียวเนี่ย เวลา เวลาเป็นโคกเป็นแอ่งมันก็จะไม่มีนะครับ นะเขาให้เราจะเก็บงานเองนะ จัดไป เนี่ยเก็บงานก็ไถตัดนะครับ เวลาเวลา นะเวลาไถท่านผู้ชมไถรอบแรกนะครับ ผมก็จะไถออกมารอยหนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้พอเราเสร็จงานเนี่ยเราไถเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่คือเวลาไถนะครับ เวลาผมไถครั้งแรกเนี่ยผมจะไถออกมาถนนนะฝ่ามาหาถนน อันนี้จะไถไปหาไร่สรุปแล้วดินเนี่ย ตรงนี้มันจะอยู่ที่เดิมนะครับ ระดับจะอยู่ที่เดิมนะ เนี่ยเราต้องประมาณนี้นะครับ เราต้องเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าเราสาดดินไปเยอะเนี่ยนะครับ ตรงนู้นก็จะสูง ตรงนี้ก็จะต่ำ น้ำก็จะไม่ไปนะครับ ท่อผมมันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ร่องที่ไส้งาน สุดท้ายเนี่ยนะครับ มันจะง่าย นะครับ มันจะง่ายเรานะ เวลา คนให้น้ำมันจะรู้นะครับ เวลาให้น้ำจะรู้ว่าทำไมถึงมันต้องทำอย่างนี้ มันถึงทำไมถึง ไถแบบ ไถเหลี่ยมไม่ได้นะครับ ไถเหลี่ยมหมายถึงยังไงนะเหมือนไถนาแบบว่า ไถไปทางนี้นะครับ แล้วก็จับไปนู่นไถวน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 มันไม่ได้นะครับ เวลาไถเนี่ยคุณต้อง ย่ำหัวงานนะครับ เนี่ยย่ำไปแล้วก็เวลาไถก็ไถไปนะ พอมาอีกรอยนึงนะครับ ก็ย่ำไปรอยเดิมไม่ต้องไถนะครับ ไม่ต้องเอาผานลงนะ เดินไปเรื่อยๆ ก็คือไถแต่ตามแนวยาวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไถตามแนวขวางเนี่ยมันไม่ได้ นะมันจะเป็นแอ่งตรงมุมเนี่ยนะเดี๋ยวก็รู้นะครับ ถ้า ถ้าเราทำถ้าเราให้น้ำเป็นคนให้น้ำเนี่ยนะ ประมาณนั้นนะครับ ถึงเราจะแทกร่องลึกอะไรยังไงนะครับ น้ำน้ำยังไงก็ไม่ไปนะครับ ทำนองนั้นเนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็ตากแดดไปสัก แดดหนึ่งสองแดดนะครับ พรุ่งนี้บ่ายเดี๋ยวค่อยมาหยอดนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยล็อกเนี่ย นะก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมีรถเป็นของตัวเองนะครับ เวลาทำอะไรมันก็จะง่าย ถ้ารับจ้างทีเดียวก็มาไถทีเดียวอย่างเงี้ยมันก็ มันก็พูดยากนะครับ มันพูดยาก มันจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เอาโรตารี่มาปั่นนะครับ ปั่นก็ใช้โลสี่นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็หยอดหยอดตรงตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมสีมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะแห้งละ นะครับ เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆก็ได้นะครับ เรามีอุปกรณ์เรามีอะไรก็เราก็รอได้อะไรได้ ประมาณนั้น เนี่ย นะครับ ไถประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไถแห้งกว่านี้ มันก็ได้นะครับไถแล้วก็หยอดเลยเนี่ยมันก็ได้นะปกติผมก็ทำอย่างนั้นแต่ว่า มันจะมีฝนมานะครับเราก็เลยบังคับดินให้ดินมันแห้งนะครับก็คือไถตากแดดไว้นะ ถ้าเรามัวแต่รีรอเนี่ยเราไปหยอดกลางฝนเนี่ยมันไม่ได้นะครับข้าวโพดหยอดแล้วมันไม่ขึ้นแล้วฝนตกนะครับยังไม่ขึ้นแล้วฝนตกนะ ดินมันจะมับหน้าดินแห้งนะครับ นะครับเราปั่นไว้สวยเป็นดินละเอียดเลยนะครับพอเวลาฝนตกมานะครับพรมๆไม่ว่าหนักหรือว่าจะเบานะครับ พอแดดออกปุ๊บเนี่ยหน้าดินแข็งนะครับข้าวโพดไม่ขึ้นประมาณนั้นนะนะครับ ข้าวโพดจะไม่ขึ้นนะครับเราต้องรอให้มันแทงขึ้นมาก่อนนะครับเราต้องดูพยากรณ์อากาศให้ดีนะครับ เวลาจะหยอดนะประมาณนั้นนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ